สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับ เป็นชุดพิเศษก่อนแล้วกันเนาะ หลักสิบล่างชุดพิเศษ เดี๋ยว อาจารย์ท้ายคลิปเนาะจะวางหวยลาวให้ FC นะคะ แต่ก่อนจะไปดูหวยลาวมาดูหวยไทยกันก่อน อาศัยวางเฉพาะวันที่ออกเท่านั้นนะ วันอื่นๆจะไม่มีการสอนหวยลาวนะคะ จะสอนเฉพาะหวยไทยเท่านั้น แต่วันออกเนี่ยก็ถ้าหวยมันยังเข้าอยู่นะคะ สูตรมันยังเดินอยู่อาจารย์ก็จะวางให้ ถ้าไม่เดินก็พักไว้ก่อนอะไรประมาณนี้เนาะ ไม่ได้ซีเรียสสำหรับหวยลาวนะคะ นี่เรามาดูหลักสิบล่างนะคะชุดพิเศษ ชุดพิเศษนี่คือแนวของคู่คี่นะ1สูตรแล้วก็สูตรผสมอีก1สูตร จะเป็นแบบ3หลักกับ4หลักจับชนกันว่าง่ายนะ คราวนี้ สำหรับช่องอาจารย์นะคะ Me De Channel FC ท่านใดนะก็ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะคะส่วนท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะคะ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะ แล้วก็มาเป็นสมาชิกของช่องอาจารย์ด้วยกันนะคะ มีอะไรดีๆก็จะนำมาฝากให้แบบนี้นะ นี้เรามาดูนะ หลักสิบนะคะ เป็น2สูตรนะ จะเป็น สูตรแบบ3ตัวกับสูตรแบบ4ตัว แบบ3ตัวนี้จะเป็นแนวคู่คี่เลยนะ คู่ก็คือคู่คี่ก็คี่ เลขคี่ก็คือเลขคี่ไปนะคะ ส่วนสูตรที่2จะเป็นสูตรผสมระหว่างคู่คี่อยู่ในนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่ตัวชน อาจารย์นำมาจากเล่มที่11ทั้ง2สูตรเลยนะคะ อยู่เล่มเดียวกัน เป็นชุดพิเศษสูตรเก่าทั้งคู่เลยนะคะ ทั้ง2สูตรนี้เป็นสูตรเก่า ตามจริงอาจารย์จะเอาสูตรนี้นะไปชนกับอีกสูตรคู่คี่นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมันได้ตัวแนวเลขคี่เหมือนกันเลขเดียวกัน มันก็จะชน3ตัวเหมือนงวดที่แล้วชน3ตัวนะคะระหว่างอะไรคะ604นะ406 640อะไรนะคะ อาจารย์ก็ตัดมาที่เลข4นะสำหรับงวดที่แล้วนะงวดสูตรยังเข้าอยู่นะมาตามดูเลยนะคะ งวดแรกจะเป็นแนวของเลขคู่เราก็จะสังเกตเลขคู่จะมี6กับ0นะอันนี้มันไม่มีเลข0นะสูตรที่1เนี่ยเราก็จะได้เลข6ตัวเดียวออกมาที่62งวดที่2นะคะ915แนวทางของเลขคี่ก็จะมี9กับ1ที่เป็นตัวชนออกมาที่11นะคะ งวดที่3แนวทางของเลขคู่9กับ1ไม่ใช่เลขคู่เพราะฉะนั้นก็มี6กับ0นะคะก็2ตัวนี้ตัวชนออกมาที่67นะ ต่อมางวดที่4 793แนวทางของเลขคี่นะคะเราก็มาดู9กับ3นี่เป็นเลขคี่2ตัวออกมา91นะชน2ตัวนะจะมีชน1ตัวกับ2ตัวเท่านั้นนะสำหรับคลิปนี้นะ ต่อมางวดที่5 460เนี่ยงวดที่แล้วก็ได้ล็อกนี้แหละเนาะ อันนี้1 4 5 6ชน2ตัวนะคะแนวของเลขคู่ก็คือ4กับ6เลข0ก็จะหายไปออกมาที่46นะ งวดที่6 682นะคะมีเลข6ตัวเดียวไม่มี8กับ2ในสูตรที่2นี่นะก็ชนเลข6ออก66นะคะ งวดที่7นะ804กับ923 9234นี่เลขคู่มี2ตัวคือ2กับ4นะคะแต่อันนี้มันไม่มีเลข2มันมีแต่เลข4นะก็ชนตัวเดียวเลข4ออกมาที่44ต่อมางวดที่8 460นะคะกับ2567เลขคู่ก็มีแค่2กับ6เนี่ยสูตรที่1ไม่มีเลข2มีแต่เลข6เพราะฉะนั้นชนตัวเดียวนะคะออกมาที่63อันนี้คืองวดที่แล้วเลยนะคะเนี่ยอาจารย์เนี่ยไม่ได้เอามาชนกับสูตรนี้นะอาจารย์เอาไปชนกับสูตรคู่คี่เหมือนกันแล้วชน3ตัวเลยก็ชนคือ460นี่แหละชน3ตัวนี้เลยนะคะ สำหรับงวดนี้อาจารย์เปลี่ยนแผนใหม่เอามาชนกับ4หลักแนวของคู่คี่กับแนวของเลขผสมนะว่าง่ายๆแบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้จริงนะคะก็คือ งวดที่9นะคะงวดที่9นะ สูตรอาจารย์นะคะแนวคู่คี่จะได้เป็นเลขคี่นะคะ ได้มาที่เลข571นะอาจารย์ขอเปิดดูนิดนึง571 571แป๊บนะ7 4 9เป็น3เป็น5อ้าวถูกต้องนะ571นะ กับ3678 3678นะคะท่านผู้ชมดูซิมันจะเดินต่อไปหรือเปล่านะคะตามนี้เลย ตรงนี้เลย เนี่ย24งวดแหละ3678นะอันนี้เดินดีนะคะท่านผู้ชม เมื่อที่แล้วถ้าอาจารย์เอามาชนกับตัวนี้ เห็นว่ามันไม่มีแนวทางของเลข4เนาะก็เลยไม่เอานะคะ งวดนี้ มีหรือไม่มีตัวไหนตัวดับตัวเด่นอาจารย์ไม่สนใจอาจารย์เอาตามสูตรเลยนะคะ3 6 7 8 9ตามนี้เลย เมื่อมันชนกันเนาะมันจะชนแค่ตัวเดียวโอ้การชนตัวเดียวนี่มี1 2 3 4และรวมงวดแรกด้วยนะเป็น5งวดเลยนะคะและไอ้ชน2ตัวนี่มีแค่1 2 3 4งวด อันนี้5งวดมากกว่างวดหนึ่งเนาะ ตามจริงมันเสมอกันอยู่นะคะที่4กับ4สำหรับงวดนี้นะ มันจะชนตัวเดียวนะคะแล้วแนวทางของถ้าเป็นเลขคี่นะ1 3 5 7 9นะมีอยู่5ตัวนี้แหละตัวแรกเราได้มาแล้วคือเลข7นะคะเลข7เหลือเลข1เลข3เลข5เลข7เลข9เนี่ยเหลือจะตัวไหนสำรองอีกเดี๋ยวก็ว่ากันนะในชุดมาตรฐานกับชุดอีกชุดหนึ่งเนี่ยที่งวดที่แล้วมันชนกันนะที่460เลยอาจารย์วางให้นะคะ2สูตรเลย เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวค่อยเช็คอีกสูตรหนึ่งนะว่ามันจะได้เลขอะไรนะคะ แต่สูตรคู่คี่แบบ5หลักนะคะงวดนี้เป็นเลขคี่อาจารย์จะเอาสูตรนี้ไปจับชนกับชุดมาตรฐาน เอามาตรฐานมาแยกนะคะว่ามันจะได้ตัวไหนบ้างนะคะณเวลานี้ถ้า7ตัวนี้มาจริงนะคะ เราก็จะมาจับกับแต้มสำหรับงวดนี้เรา6 9 0 2 4นะ ตัวเด่นๆก็คือ0กับ2นะตัวสำรองก็คือ4กับ6และตัวกันก็คือ9 0กับ2ก็มี73 75 73เป็นแต้ม10นะ75เป็นแต้ม2อาจารย์ก็ชอบตัวนี้อยู่นะคะมันมีเด่นระยะยาว เด่นระยะยาวจะมี เลข เกี่ยวกับตัวนี้แหละ ตัว7ตัว5นี่แหละนะคะ ที่อาจารย์วางไปให้นะคะเมื่อช่วงประมาณ 11 นาฬิกานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองเช็คดูนะ มีเลข7อยู่ด้วยนะน่าสนใจนะคะสำหรับตัวหลัก10ที่เป็นเลข7เนี่ยนะแล้วก็79ก็เป็น16ใช่ไหมก็แต้มสำรอง77เป็น14แต้มสำรองแล้วก็72แต้ม9เนี่ยก็เป็นแต้มกันนะคะทั้งหมดก็จะมีกันอาจารย์จะไม่ได้ใส่สีนะสำรอง79 77และตัวเด่นก็คือ73 75ณเวลานี้ก็ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดตัวนี้มันมาจริงแล้วก็แต้มยังเดินต่อเราก็จะได้ตัวเสี่ยงโชคอยู่ประมาณ5ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้แคปนะ อันนี้เป็นแนวทางของหวยไทยนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะ อาจารย์เอาสูตรง่ายๆมาวางให้เพื่อที่อาจารย์จะขออนุญาตวางหวยลาวต่อนะคะเพราะมี FC บางท่านก็ชอบนะหวยลาวอาจารย์ก็ชอบเหมือนกันอาจารย์ก็เอาไปวิ่งนะคะเพราะวิ่งนี้ได้ตังค์ทุกงวดเลยนะ ตามนี้นะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะ แคปหน้าจอนะคะกด stop ก่อนนะแล้วค่อยแคปถ้าแคปเสร็จแล้วก็ ใครไม่ชมหวยลาวก็ อนุญาตกดออกไปได้แต่ใครอยากดูเพื่อเป็นแนวทางเผื่ออยากจะเสี่ยงโชคบ้างก็ลองตามดูนะคะมันง่ายๆนะหวยลาวอาจารย์ไม่ได้คิดสูตรใหม่นะใช้สูตรเก่าตลอดเลยนะคะ ใช้สูตรเก่าๆนะคะอันไหนหลุดก็พักอันไหนเข้าก็ใช้อะไรแบบนี้นะ เริ่มหวยลาวเนาะ หวยลาวก็จะ สถิติเนาะยาวเป็นกิโลเลยนะแล้วก็เปิดมาแล้วก็เปิดมาอีกณเวลานี้มันจะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเบิ้ลขึ้นมาหน่อยนะอยู่ประมาณนี้นะคะก็คือวันที่1พฤศจิกายนนะมาตรงกับหวยไทยที่ออกหวยลาวก็ออกมาที่755402นะคะ3ตัวบนก็402 2ตัวล่างก็54เป็นงวดที่61ที่อาจารย์ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนี่นะคะนี่เรามาดูแนวทางของสูตรอาจารย์ขอวางล่างก่อนแล้วกัน ล่างนะ อาจารย์มีให้เสี่ยงโชคแค่3ตัวจากหลัก10นะ หลัก10คู่แรกนะคะ เอาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันหลัก10นะเดี๋ยวเจอไหนก่อนเอานั้นนะ เมื่อที่แล้วมันกลับมาเข้านะคะท่านผู้ชมเนี่ย มันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างอันนี้ก็พร้อมใจกันหลุดเลยนะมาแต่หลักหน่วยที่เป็นเลข9อันนี้5กับ5นะคะออก54เข้านะงวดนี้ก็คือ9135726กับ589160ล็อกเดียวกันเลยนะคะงวดที่แล้วก็คือ เดี๋ยวมันแป๊บนะปากกาก่อน เอา1ตรงนี้แล้วกันแล้วก็2แล้วก็3แล้วก็4นะ4สูตรนี้นะ ก็มีอ่ะตัวดูก่อน9135762อันนี้นะสูตรที่3แล้วก็สูตรที่4 589160นี่2สูตรแล้วนะ เข้าทั้งคู่เลยเมื่อที่แล้วนะคะเข้าที่เลข5นะคะมันมีตัวชนกันนะตัวชน5 5นะคะ ต่อมาหลัก10นะคะ คู่นี้นะคะ หลัก10 5 6นะคะ ตรงนี้นะ ออกมา5 4ใช่ไหมเนี่ย5อันนี้4นะหลักหน่วยที่เคยเดินดีๆนะท่านผู้ชมงวดที่ออก09เนี่ยหลุดไปแล้วกลับมาเข้า54เลยนะคะ54งวดนี้ก็5 6 8 9 0 1ล็อกเดียวกันอีกแล้วอันนี้ก็ล็อกเดียวกันเพราะว่าเลขมัน บวกมาแล้วได้ตัวเดียวกันนะคะก็คือ5 5 6นะอันนี้ สูตรที่1นะ5 6 8แล้วหลักหน่วยก็คือ80อยู่นี่นะ หลักหน่วยก็จะมีอยู่แค่3สูตรที่จะวางให้นะ นะคะก็คือ8024ตัวนี้ก่อนเลยหลักหน่วยนะครับ ต่อมา หลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งนะคะก็คือสูตรนี้ จริงๆมันเดินดีนะคะท่านผู้ชมเดินดีนะหลุด2งวดติดกันเลยแล้วก็กลับมาเข้างวดนี้ก็78246 78246เป็นสูตรที่3 แล้วก็หลักสิบอีกสูตรหนึ่งนะ แล้วก็หลักหน่วย อีกสูตรหนึ่ง อันนี้คู่นี้เข้าทั้งคู่เลยออกมาที่45ออกมาที่54ค่ะ หลักสิบ5อันนี้09เข้านะ เมื่อที่แล้วอาจารย์ก็ใช้คู่นี้ให้นะคะเนี่ย54ก็คือ238079นะคะหลักสิบนะก็คือชุดนี้ เมื่อที่แล้วอาจารย์ใช้สูตรนี้ให้นะคะ นี่238079นะคะกับ สูตรนี้นะหลักหน่วย345 987เข้าหมดเลยค่ะ120954นะ คู่นี้ก็คือ34ก็ชุดนี้ ชุดนี้นะ ต่อไป78เดี๋ยวหาก่อนนะ78หลักหน่วยใช่ไหม78เอ๊ะให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี่78เนี่ยให้ดูแล้วนะคะเมื่อกี้78ก็คือตรงนี้แหละที่มันเข้าอ่ะ เนี่ย54เข้าตัวนี้ ที่ว่าหลุดไป2งวด78 2 4 6อาจารย์คิดว่ามันเราน่าจะสู้ไปที่แนวทางของเลขคู่นะหลักหน่วยนะ เลขคู่สูตรนี้มีเลข4กับเลข8นะคะ4กับ8ที่เป็นเลขคู่นะ นี่คู่นี้นะคะที่อาจารย์วางงวดที่แล้วนะที่มันเข้าไปนะสองคู่นี้แหละเลข สูตรที่2กับสูตรที่1ของหลักหน่วยนะคะสูตรที่ติดดาวเนี่ยนะคะ แล้วถ้าอันนี้มันเดินต่อใช่ไหมมันเป็นเลขคู่มันก็จะมีเลข4กับเลข8 2ตัวนี้4กับ8นะแล้วก็สำรอง2ไว้หน่อยในตัวเด่นเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูเด่นนิดหนึ่ง เดี๋ยวลดลงหน่อย ไม่อยากขยับนะคะตามนี้เลย เรามาดูตัวเดี๋ยวดูตัวชนก่อนหลัก10เนี่ยนะ ตัวชนนะคะจะชนที่เลข9เลข9นะ เลข2มีอยู่แค่2สูตรเลข3มี2สูตร เลข8มีเยอะอยู่นะเลข8ใครจะสำรองเลข8ไว้อีกตัวก็ได้8นะ อันนี้เป็นหลัก8อยู่นี่นะ8นะคะ สำรองเลข8ไว้ด้วยก็ได้ ตัวชนตัวเดียวเดี๋ยวเผื่อไม่มาเผื่อมาตัวสำรองเลข8แล้วก็เลข0มีแค่2ตัว เลข7มีแค่2สูตรเลข9โอเคเอา2ตัวนี้นะเอา9กับ8เพราะฉะนั้นก็มี8 8 8แล้วก็8 4ก็8 2เขียนไว้ก่อน แนวทางของเลข9ชนทุกสูตร9มีทุกสูตร9 9 9ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็8 8 8มีเยอะหน่อยนะคะอาจารย์ยึดอันนี้เป็นหลักนะเอาแค่สูตรที่2เป็นหลักนะคะเอาตัวไหนเยอะๆก็เอามานะคะต่อมาหลักหน่วยแนวทางของเลขคู่ใช่ไหม เอาสูตรนี้เป็นหลักก็จะมีแค่2ตัวนี้คือ8กับตัวนี้นะคะ8กับ4นะแล้วก็2เนี่ยมีอยู่2ตัว เอาไว้ด้วยนะคะเผื่อมันหลุดเนาะก็กันเลข2ไว้ อันนี้เรามาดูตัวไหนสวยเราก็จับมาเป็น98 98 94 92 88 84แล้วก็82ทีนี้เรามาเช็คตัวเด่นนะคะท่านผู้ชมเด่นมี901เดี๋ยวให้ดูตัวเด่นก่อน เด่นล่าง ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมไม่หลุดเลยเนาะ901นะ นี่ค่ะ เมื่องวดที่แล้ว54ก็เข้า09เข้า2ตัว12 04 84 20 62แล้วก็92งวดนี้901นะคะตัวแรกนี้เลย901ตัวนี้แหละ901แล้วก็ตามมาด้วยตรงนี้เลย1 2 3 4 0 5ก็ตรงนี้ แล้วก็4 5 6 9 3 4 5 6 9 3ไอ้3สูตรนี้ไม่หลุดเลยนะคะ ต่อมา สูตรนี้ อาจารย์ชอบมากเลยค่ะ very good เลยเดินโคตร เดินดีมากๆเลยคือ3 4 9 5 8อันแรกก็5 4เข้านะคะ3 4 9 5 8อาจารย์เขียนไว้นี่นะกูดกูดเลยนะคะ3 4 9 5 8สูตรนี้ก็6 7 8 9ก็คือสูตรใกล้ๆกันนี่นะคะเข้า2ตัวเลยงวดที่แล้ว ลองดูถ้าตัวไหนมันมีตามนี้เยอะๆก็เราก็จะใช้นะอย่าง98 9มีหมดแล้วนะ98 89นี่อันนี้แค่สำรองนะคะสูตรนี้ไม่มี98เอา98ไปก่อนตัวหนึ่งถ้า88นี่ยิ่งสำรองใหญ่นะเพราะมันไม่มี901นะ ต่อมา94มี9หมดทุกตัวเลย9เดี๋ยว แป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนสีเลข9ตัวเด่นจะมีเลข9หมดเลยนะแล้วก็มีจะเป็น94อยู่ตรงนี้ โอเค94นี้ได้นะ92ได้นะคะ ถ้าเป็น82เนี่ยมันก็จะไม่ติดตรงนี้เนาะไม่ติด901แล้วก็84ก็ไม่ติดเพราะฉะนั้น บนล่างนะคะล่างมีแค่2ชุดก็คือ94กับ92รอผลอยู่นะแคปหน้าจอไว้เลยอันนี้ลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวมองไม่เห็นอีก เขียนไว้ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งลาว ลาวพัฒนาโอเค ลาวพัฒนา เน้นสองชุดนี้นะ94กับ92โอเคแค่นี้นะ อันนี้คือล่างต่อไปบนแคปหน้าจอไว้นะ มีแค่2ชุดเอง94 92วิ่งนะ ถ้าจะวิ่ง ตัวไหนเยอะก็9นะ ล่างอ่ะวิ่ง9เลข9รู้สึกจะเยอะนะ ล่างนะวิ่ง9ล่างวิ่ง9แห้งยังตามนี้นะต่อไปบนนะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์จะเน้นบนอาจารย์มั่นใจว่าบนน่าจะเข้านะคะส่วนล่างก็ตามนี้แหละนะบนเดี๋ยวไปดูบน บนอยู่ไหน ลาวพัฒนาบนนะ ง่ายด้วยแล้วคิดว่าน่าเดินนะคะท่านผู้ชมบน อันนี้ลาวพัฒนานะ วันนี้แหละวันศุกร์ที่3นะคะพฤศจิกายนเอ้ยใช่พฤศจิกายน66นะหลัก10มาเลยดูที่หลัก10ก่อนเลย หลัก10บน49 492358อาจารย์จะใช้ตัวนี้นะคะ492358สูตรนี้นะ492358คือสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2สูตรนี้896073 896073แล้วสูตรที่3ก็คือสูตรนี้012894เอา3สูตร ก็จะมีสูตร1สูตร5แล้วก็สูตร6อันนี้สูตรนะที่เราใช้ ทั้งหมดนี้ชนกัน8กับ9ได้หลัก10ที่8กับ9นะคะ ส่วนหลักหน่วยฮะเข้าทุกงวดเลยนะคะแล้ววิ่งนะงวดนี้อาจารย์ให้วิ่งที่2นะวิ่ง2เลยตัวนี้วิ่ง2อันนี้เข้าทุกงวดนะคะ ถูกมาหลายงวดแล้วนะวิ่ง เนี่ย ตัววิ่งหลักหน่วยนะคะตามนี้เลยนะ2489173 2489173สูตรที่1 256901 256901แล้วก็456782 456782อันนี้ชนที่เลข2ตัวเดียวเลยนะคะ ชน2 ส่วนครบบนนะคะจะตัวที่ไม่ค่อยมาก็คือเลข7งวดที่แล้วก็เอาอยู่นะไม่มามีเลข2อยู่นะคะโอเคใช้ได้นะคะทีนี้เรามาดูที่อาจารย์จับนะจะเป็น8292คือ8292นะ เลข2จะมีทุกสูตรเลยนะนี่ค่ะ2 2 2 2 2 2แล้วก็2นะ2แล้วส่วนตัวนี้นะ2สูตรนี้ จะไม่มีเลข2เราก็มาหาตัวชนจะมี368 368และตัวที่เยอะที่สุดอันนี้ก็ไม่มีเลข2ก็คือเลข8เพราะฉะนั้นตัวที่เด่นสุดสำหรับงวดนี้ก็คือเลข8นะคะ เลข8ตัวนี้8 8แล้วก็8นี่นะคะก็คือชุดนี้เลข82นะ ต่อมาสำรองก็คือ9262แล้วก็32นี่คือกันนะคะ นี่ค่ะ มี82แล้วก็ลอง92ก็62แล้วก็กัน32อันนี้คือกัน จะไม่จัดก็ได้นะเอาลอง2ชุดนี้นะ ให้จัด3ชุดนี้นะก็คือ82 92แล้วก็62นะคะแล้ววิ่งที่2ตัวนี้เลย บนนะคะ แคปหน้าจอไว้เดี๋ยวจะลดให้แคป ตามนี้นะบนเดี๋ยวขยับมาหน่อยนะนี่บน แล้วนี้ล่าง ของวันที่3นะ อันนี้ไม่ต้องดูแล้วนะอาจารย์จะวางแบบนี้ให้ ประมาณนี้นะของลาวพัฒนานะคะ มีทั้งล่างทั้งบนนะคะลองเลือกดูนะคะ มีตามนี้เลย2ก็ติดตรงนี้ด้วยนะแต่หวยลาวมันจะชอบออกแบบนี้นะคะออกคล้ายๆกันเหมือนๆกันนะ ตามนี้นะคะเน้นงวดนี้ให้เน้นบนมากกว่าเน้นล่างนะคะเน้นตัวนี้เลยชุดนี้แหละ อันนี้เล่นบนล่างเลยก็ได้มันเลขคล้ายๆกันนะไม่มีแค่94มี92 94มา94 92นี่ล่างแต่นี่82 92 62นี่ค่ะตามนี้เลยสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ